สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแนะนำการใช้อันนี้นะคะ มันก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างแหละ พอดีมีพี่คนนึงมาบอกให้นะ แกบอกว่าที่ญี่ปุ่นเขาเลาะแบบนั้นนะคะ เนี่ยปกติเราก็จะเลาะแบบนี้นะคะ ใช้ทางคมดันไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วบางทีอ่ะมันก็จะไปบาด จะไปบาดไอ้ผ้าของลูกค้าขาดเนาะ พี่เขาก็เลยบอกให้ลองเอาด้านเนี้ยใช้นะคะ เราก็เลยเออลองใช้ดูนะคะ มันก็ดีเหมือนกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราไม่ชินเนี่ยมันก็จะช้านะ ถ้าเราชินกันเร็วนะคะ เนี่ยเอาทางด้านตุ่มๆอ่ะเข้าไปนะคะ แล้วก็เลาะเนี่ย แกบอกเราเล่าให้แกฟังบอกว่าพี่พี่หนูคิดวิธีเลาะใหม่ได้แล้ว เราคิด <laughs> แกก็เลยมาบอกว่าโอ๊ยรู้ตั้งนานแล้วที่ญี่ปุ่นเขาใช้กันอย่างนี้ทั้งนั้น พี่นึกว่าน้องนารู้แล้ว พี่ก็เลยไม่บอกเขาอะเราก็เพิ่งรู้วันนั้น เราเพิ่งคิดได้วันนั้น ลองทำดูซิแล้วมันง่ายไง ก็เลยเอาไปแนะนำเขา กลายเป็นเขามาบอกเรานะคะ เนี่ยก็ดันไปอย่างนี้นะ เพราะว่าการทำแบบนี้มันจะมีไอ้นี้ไง ตุ้มแหลมๆเนี่ย เอาไว้ป้องกันการบาดนะคะ การบาดผ้า งานตัวนี้ งานตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะให้เลาะออก เนี่ย เลาะลงนะ แล้วก็ต่อความยาวลงมาด้วยกันหาผ้ามาดามไว้ข้างในเนาะ เนี่ย ดามแบบนี้นะคะ ก็จะลงได้ประมาณ มันไม่ถึงนิ้วหรอกเนี่ย ลงได้แค่ครึ่งนิ้วเองนะ ถ้าหากว่าลูกค้าอยากได้ยาวจริงๆมันต่อผ้าสีออกมาได้นะคะ เป็น เป็นแบบตัดต่อ ไม่รู้เขาจะเอาไหม เดี๋ยวต้องถามเจ้าของงานก่อนนะคะ เป็นงานที่เขาขายออกไปแล้วก็ลูกค้าซื้อ แต่มันสั้นไปเขาก็เลยมาให้ต่อ เราอยากจะต่อเป็นผ้าลายสก๊อตหรือว่าเป็นผ้าลูกไม้ก็ได้นะแบบเนี้ย ต่อโชว์ลงมา แต่เป็นผ้าลูกไม้มันจะเกินไป ต่อเป็นผ้าลายสก๊อตหรืออะไรเงี้ยก็สวยดีนะคะ เป็นลายตรงลายขวางอะไรเงี้ย เหมือนตัดต่อสี เนี่ย มาแบบว่านึกขึ้นได้ก็มาเลยนะ ไม่ได้แบบว่า <laughs> คิด คิดอะไรเลยนะคะ พอดีมีงานก็นึกขึ้นได้ก็เอามาทำให้เพื่อนๆดูเลย เพื่อนๆบางท่านเห็นเขาก็ใช้เป็น ไม้โกนหรือว่าคัตเตอร์นะ แต่เราใช้ไม่ได้นะคะ ไม่เคยไม่เคยฝึกมาแบบนั้น มันจะทำให้ผ้าลูกค้าขาด ไม่มั่นใจก็เลยคิดว่าไม่ฝึกไม่ฝึกแบบนั้นนะ บาง คนเขาก็บอกเขาฝึกแบบเนี้ยเขาผ้าขาดนะคะ ใช้คัตเตอร์ใช้มีดโกนเขา ถนัดกว่ามันก็แล้วแต่เนาะ แบบนี้เนี่ย เพื่อนๆนะคะ ตอนแรกมันแทงไม่ได้เราก็เอาทางด้านนี้แทงนำเข้าไปก่อนนะคะ แล้วเราก็เนี่ย มันสามารถที่ถ้าเราจับตรงๆเนี่ย ดันไปเร็วๆได้เลยนะเพื่อนๆ เนี่ย เป็นงานที่เขาเพิ่งซื้อแล้วก็ เอามาต่อ เอามาเอาลงอ่ะ เอาชายลงนะ ก็มีเท่านี้แหละนะ อันนี้เราก็ไปรีดให้มันเรียบนะคะ ไปรีดออกมาให้หมดเลยเนี่ย ให้มันได้ความยาวสุดๆเลยนะ แล้วก็เย็บต่อนิดเดียว แล้วก็หาผ้ามาต่อหลบเข้าไปนะ ถ้าลูกค้าต้องการแบบนั้นก็ทำไปนะคะ ก็มีเท่านี้แหละจ้า คลิปนี้นะ มางี้นิดเดียวนะคะ ก็อยากจะมาเล่า ไปละจ้า รักทุกคนนะคะ ฝากติดตามฝากแชร์กันด้วยจ้า